สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนายธีระภัทร พลลาภนะครับ ผมประธานกลุ่มโซนเหนือจังหวัดนครพนม พวกเรากลุ่มโซนเหนือจะมาจัดกิจกรรมนันทนาการแบบรายบุคคลให้กับผู้สูงอายุนะครับ วันนี้ เราจะมาทำเหรียญโปรยทานกันนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม 1เพื่อความสนุกสนานและผ่อนคลายและ 2เพื่อส่งเสริมการทำงานของตาและมือของผู้สูงอายุนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเหรียญโปรยทานในวันนี้จะมี 1กรรไกร 2เหรียญนะครับ แล้วก็3ริบบิ้นนะครับ การทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ เป็นการชวนผู้สูงอายุมาพับเหรียญโปรยทาน เพื่อใช้ในงานบุญงานกิจกรรมต่างๆนะทางศาสนานะครับ แล้วก็เพื่อให้เกิดความผ่อนคลายการใช้ เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับผม เรามาเริ่มทำกันเลยครับ
ตอนที่1นะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็คือเริ่มจากการตัดริบบิ้นยาว 48 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ริบบิ้น 48 เซนติเมตร 2 เส้นนะคะ แล้วก็พับครึ่งค่ะ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ ทั้ง2เส้นนะคะ ให้พับครึ่งทั้ง2เส้นนะคะ 2เส้น แล้วก็นะคะ นำเส้นที่1มานะคะ ให้ยึดตรงรอยนะคะ รอยที่เราพับนะคะ เป็นแกนกลางนะคะ พับ เส้นริบบิ้นลงมานะคะ พับฝั่ง ขวามือนะคะ พับลงมานะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ พับ เข้ามานะคะ พับด้านขวาเข้ามา แล้วก็ พับริบบิ้นด้านซ้ายนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ พับด้านล่างขึ้นข้างบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สอดนะคะ สอดด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นที่1แล้วก็ทำเส้นที่2ด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเริ่มจากขวามือของเราพับริบบิ้นลงมาที่ ตรงรอยพับแกนกลางที่กึ่งกลางที่เราพับไว้นะคะ แล้วก็พับ ลงมาให้มันตั้งฉากอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็พับด้านซ้ายมือมานะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ กดให้แน่นนะคะ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ สอดนะคะ สอดเข้าไปนะคะ ปลายริบบิ้นต้องตัดนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะก็ นำริบบิ้นเส้นที่1กับ2นะคะ มา ประกบกันอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เราจะทำสานเป็นรูปตะกร้อนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตนะคะคุณยายคะคุณยายจับดูนะคะ จับสานนะคะ นะคะ ก็คือจะใช้เส้นที่2ไขว้เส้นที่1นะคะ แล้วก็ จับสานมาอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะขึ้นรูปเป็นเส้นตะกร้อนะคะ ไม่เห็นค่ะเดี๋ยวนะคะ ช้าๆค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาเหรียญใส่นะคะ เหรียญใส่ก่อน เอาเหรียญใส่เข้าไปนะคะ เมื่อเราสานได้
เหรียญ2 บาทก็เอาเหรียญบาท ที่บอกมีเหรียญหนึ่งเปาของเธอ เอาเหรียญบาท
นะคะ แล้วก็กดเหรียญไว้นะคะ
สานหักมุมไปเรื่อยๆ
หักมุมเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
เรียกว่า สานหักมุมพอเป็นรูปตะกร้อแล้วก็สอด เห็นไหมสานหักมุมไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่าสานหักมุมไป
ที่หากันเองไม่มี หลายๆคน
อ้าวได้นี่แล้วจะสอดแล้วนะคะ เนี่ยสานเป็นรูปตะกร้อได้แล้วถ่ายเนี่ย
นี่นะคะจะได้อย่างนี้ ถ่ายรูป
สานเป็นรูปตะกร้อเสร็จแล้วก็สอดอย่างนี้สอดเพื่อแน่น เพื่อความแน่น เพราะว่า เนี่ย
ก็สอดนะคะ
สอด
สอดไปตามรูปนะคะ เพื่อที่จะเก็บ ปลายของริบบิ้นให้หมดนะคะ
ได้
ก็คือสอดเข้าไปนะคะ เราก็จะสอดไปนะคะ จนกว่าเส้นริบบิ้นของเราจะหมดนะคะ ก็คือสอดเก็บเข้าไปนะคะ
เอาตัดเลยเอาลูกตะกร้อมาเลย
อันนี้ก็คือผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราก็จะได้เป็นเหรียญโปรยทานในรูปแบบที่เป็น แบบตะกร้อนะคะ ตะกร้อสี่เหลี่ยม หรือ เราอาจจะทำแบบง่ายๆอย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะ เป็นรูปดาวนะคะ ถ้า เก่งแล้วก็ทำเป็นรูปดอกไม้ได้นะคะ
ดอกกุหลาบ
ก็คือ แบบนี้นะคะ
ดอกกุหลาบ
ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการพับเหรียญโปรยทานให้ผู้สูงอายุนะคะ นอกจากที่เราบอกว่าสามารถที่จะให้คนแก่ได้เอาไปทำบุญ หรือว่าเป็นการฝึกสมาธิ ฝึกสายตา แล้วก็ฝึกการใช้มือของผู้สูงอายุแล้วนะคะ เราก็ยัง สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะคะ ก็คือผู้สูงอายุสามารถที่จะพับแล้วก็เอามารวมกันนะคะ เอาผลงานชิ้นงานมารวมกัน แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับผู้
เพราะว่ามันบอกว่าเดียวกันมันก็เลย มันก็เลยง้อ บ่ก็จะใส่มันบ่ได้สั่งเดียว